เฮียพี่ปื้มทำอะไรได้ไม่ได้ด้วยวะ
เหี้ยเอ้ย อย่างเหี้ยเลย
<laughs> สีแดงยอมแพ้แล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งเหี้ยมีแต่จิ้ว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  แต่กี้แต่กี้พี่โดนอะไรถึงได้ขายนะพี่
ดูคนระเบิด
เอารถรถมา คือเอาอะไรมาในรถไม่รู้เห็นรถมากดขายเลย
เฮ้ยทำอย่างนั้นมันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ไม่แต่มันได้เงินไง
ใช่
อะไรนะ
มันได้เงินไงไอ้เงินห้าแสนอ่ะ
ใช่มันห้ามขาย
ก็คือ
เงินห้าแสนไง
คือต่อให้ไม่เอา spy มาตอนนี้ก็ห้ามขายสิ
ไม่ใช่คือห้ามขายบ้าน
ข้างบน
ที่ยึดเฉย
ข้างบนที่เราไปยึดอ่ะ
ใช่
ถ้าเป็นบ้านอื่นอ่ะมันไม่เป็นไรนะ
ตาท้ายสัญญาทุกคนสัญญาตาท้ายแล้วเราต้องเราต้อง move ว่ะ
เฮ้ยแต่ว่า ผมไม่ได้ไอตอนที่แล้วที่ได้ผมได้ห้าแสนผมไม่ได้ขายฐานข้างบนนะ
ฐานในนี่ป่ะฐานสร้างคนของโซเวียตนะ
ผมขายฐาน power plant ผมขาย power plant ทั่วไปเลย
เออเหมือนขายฐานตัวเองก็ได้มั้งตอนแรกๆอ่ะ เพราะว่าที่ได้
เขาเขาจะแล้วผมขาย power plant แบบไอ้ลงไฟที่สร้างด้วยตัวเอง
เอ้า
แบบเฮียอะไรนี้
ถ้างั้นก็จบแล้วดิ ถ้างั้นแบบนี้ก็
เอาอ่ะนั้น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  ready ไปแต่ว่าเอาง่ายห้ามขายฐานพวกนั้นก็ได้อ่ะไม่เป็นไรแล้วก็ช่างแม่งเงินห้าแสนไป
ถ้างั้นเงินห้าแสนบุก
เอาเงินห้าแสนไปเฮียขายอะไรก็ขาย
จบ
แต่แบบนี้มันดันโดนใจวัยรุ่นด้วยดิ
ถูกใจไว้โจ
เออ รวยไป
ขาย ไอเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันต้องไปยึดอะไรก่อนมั้ง
ไม่ได้นะเมื่อกี้ลองสร้างวอลอะวอลธรรมดาแล้วก็ขายอะไม่ได้นะ
ลองขาย power plant ดิ
ไม่ได้เอ้ยได้แล้วได้แล้วมันต้องไป Secret Lab มั้งมันต้องไปมันต้องไปยึดบ้าน Secret Lab ก่อน
เฮ้ยแล้วทำไมกูมี Desolator เนี่ยอย่างวะ
มันจะมี เอ ซี Secret Lab อะอันนั้นมันเหมือนมัน สุ่ม unit ให้เรา
อ๋อ
เฮ้ยเขาเขาเขาเอาอะไรมาวะนะ
รถ
ที่เอารถแร่มาด้วยเหรอ
สีแดงมานะ
ไหนพี่
เนี่ยสีแดงเขาบวกไววะ
นี่คือรถมันต้องวิ่งผ่านที่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไหนข้างหลังข้างหลังโดนสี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 น้ำเงินโดน ไอ้นั่นแหละ
ผมเอง
ซ้ายซ้าย
เห็นแล้วพี่ แล้วมึงไม่ไปยิงล่ะไอสัตว์
เฮียเขาสร้างกันนั่นเลยวะกัน Secret Lab
อ๋อผม
เอออันนั้นก็ง่ายดีนะ
Secret Lab นี่มันอันไหนวะ
เฮ้ยเราโดนเราโดนยิงเรื่อยๆเลยว่ะ
ไหนวะ
โจฮ่า
หนอนนะนุ่ม
ฮ่า
เฮ้ยโดนอีกแล้วเหรอ ด้านขวาด้านขวาล็อกเก็ตเทียบไปหน่อยล็อกเก็ตเทียบหน่อยไหนเห็นปะ
แป๊บนึงนะพี่ อ๋อ หลอนแล้ววะด้านขวาด้านขวาโอเคทำไมพี่ให้ทำอะไรให้ทำอะไร
มันโดนไอ้ snipe มันเอา sniper ใส่ยานแม่มา
ไหนวะ
เอาไปแล้ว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 
ไอ้ รถ รถหน้าเหรอ
เออแต่ดาวมันอย่างเยอะเลย
เฮ้ย Chronosphere มาเหรอ
ไม่ผม Chronosphere เองพี่มันมันมีวิธีกดให้มันเร็วขึ้นป่ะไอ้แบบสร้างพันตัว
แป๊บนึงพี่ กูกำลังกดอะไรอยู่วะเนี่ยกูกำลังกดอะไรอยู่อะ
<laughs>
เฮ้ย บางทีก็แอบหลอนว่ากูกำลังกดอะไรอยู่วะ
มันมีวิธีกดให้เร็วเนี่ยพี่หวงมีป่ะกดกดแบบว่าให้สร้างจำนวนเยอะๆอ่ะกูกำลังทำอะไรใช่ไหม
เกิดกูกำลังทำอะไรอยู่วะ <laughs>
<laughs>
กู <laughs> กูกำลังทำอะไรอยู่วะ อืมอื
อืมเกลี้ยง
ม ไอ้เหี้ยบ้านเกี้ยงเลยสัตว์ไม่ต้องการเหี้ยบ้านกูโล่งไอ้เปรตตอนนี้
ทำไมโล่งแล้ววะ
เอ่อ Lightning Storm พี่ตะกี้สร้างติดกันยิงได้ไหม
อ๋อ
กัน production ของไอ้นี่ด้วยรายการสัตว์ การ production ของไอ้ตัวผมสร้าง Air Force ติดกันไปหน่อย Rocketeer สร้างไม่ได้ตอนนี้
เออมันต้องสร้างไอ้นี่ด้วยที่บัง
คันหัว แม่งพาหมากูไปด้วยเปรต
ต้องรีบสร้างที่บังไว้นี่สำคัญสัตว์เลย
นิวเคลียร์มิสเซล
สร้างที่บัง โอ้โหถ้ามาซ้ำกูอีกนี่กูกำหมัดเลยบอกเลย เอา
โดนอะไรวะตะกี้
เฮ้ยกูไอ้นั่นไปไหนวะ
ต้องสร้างที่บังให้พี่บ่วงด้วยอ่ะ
ไอ้นี่ไปไหนอะ
พี่ไม่กิ้ม
เอ้าไอ้นี่ไปไหนวะไอ ไอ เอฟ วี กูไปไหนวะเนี่ย ไอ ไอ อี วี มัน ไอ้เหี้ย <laughs> สงครามคนบินนะพี่มหากาพย์
ว้าว รถกูอยู่ไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ยรถหาย
ตัวผมอยู่ไหนวะอ๋อ
อืม
เฮ้ยโคโน ผมว่าถ้ามากถ้ามากกว่านี้จะหลอนแล้วพี่ถ้ามากกว่านี้คือเอ่อไม่ต้องคุมตัวละ กูคุมสติตัวเองให้อยู่ก่อนดีกว่าก่อนจะคุมตัวเนี่ย
เหี้ยกดสปายไปลงแล้วแบบ
ไม่คือแล้วซิลกูไปไหนอะจาน ซิลกูไปไหนวะ
ได้ยินเสียงซิล ready รัวๆเลยวะ
เออ ซิล ready ซิล ready แต่ซิลกูอยู่ไหนอะ
ไม่รู้กูมั่วไปแล้ว <coughs> อ๋อกูลืมไปว่าฐานมัน เฮ้ยมันตรงนั้นมันมีแสงอะไรเยอะขนาดนั้นวะ
ผมก็ไม่รู้พี่ ผมไม่รู้ซ้ำว่าทำอะไรอยู่ผมว่า
เออไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
ผมว่าผมหิวข้าว
อยู่เข้าแล้วเหรอ
เออ
เราไปเลยปะ อืม อร่อยไป
ไม่คือทำไมกูกด Lightning ต่อไม่ได้วะงง
ไฟฟ้าหมดเปล่าเอาไม่หมดนี่
ไม่หมด ไปดิไปไปปะไม่รู้ไม่รู้ทำอะไรแล้วกูตอนนี้
แม่ละ
คือสติสติกูหลุดมากอะมึงจะทำอะไรก็ทำ
คาคาคาโร่คาโร่
ไม่เยี่ยกูปัญญาอ่อนเลยสัตว์เหี้ยจิ้ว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 เนี่ย ไอ้เหี้ยอย่างเปรตอะมัม
จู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 
จิ้ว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 ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนสัตว์
พี่พี่โดนอะไรวะ เฮ้ยเราอยู่ไหนกันอะทำลายให้หมดเลยพี่พี่ดึงให้อยู่ ไป สงครามนักรบจิ้ว จิ้ว gaming ไอ้สัตว์ นายจิ้วดอทจิ้วดอทจิ้ว
ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
มาไมนี่จิ้ว
เจอละ ซิล
สร้างบางทางให้นาย
ได้พี่อะไรก็ได้แล้วพี่ตอนนี้
ไปต่อเลยปะนายจิ้ว
ไปดิพี่ไปดิพี่เอ่อเอ่อกิฟจิ้ว กิฟจิ้ว
น่าจะ
ใครใครบอกใครบอกว่าไอ้นั่นโหดไอ้เกาหลีโหดไม่ใช่กูว่าไอ้เหี้ยนายจิ้วนี่แหละไอ้เหี้ย เอากูว่าละนายจิ้วไปต่อ
มาละจิ้ว จิ้วยิงอยู่จิ้ว
เหี้ยมันสร้างกันเยอะไงวะ
แป๊บนึงนะจิ้ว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 ยิงอยู่จิ้ว
เฮ้ยจิ้วช่วยหน่อยจิ้ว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 โดนอยู่
จิ้วจิ้วพยายามช่วยจิ้วอยู่
จิ้วจิ้วช่วยหน่อยจิ้วจิ้วมาเต็มเลยจิ้ว
แป๊บนึงจิ้วเอ่อจิ้วจิ้วเดี๋ยวรีบไปช่วยจิ้ว
จิ้วจิ้วเร็วจิ้ว โอ้โหลงไปแม่งเจอเรือแบบทหารที่นั่นเต็มเลย
แป๊บนึงจิ้ว
อันนี้นะมือมือมือจิ้วเริ่มไม่ไหวแล้ววะมือจิ้วเริ่มเปรี้ยแล้ววะ
แป๊บนึงนะจิ้วจิ้วอย่าเพิ่งเปี้ยจิ้วขอร้องนะจิ้ว เอ้า จิ้วจิ้วจิ้วพอจะไปอีกรอบยังจิ้ว
มาแล้วมาแล้วจิ้วจิ้วมาจิ้วมาเสริมนี่ตรงกลางตรงกลางจิ้วจิ้วลุยจิ้วลุยลุยลุยจิ้วจิ้วลุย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 
จิ้วมาจิ้ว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 
จิ้ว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  เฮียไล่ยิงจิ้ววันไล่ยิงจิ้ววันจิ้วมันหนีจิ้วมันหนีจิ้วมันถอย
จิ้วจิ้วยังอยู่จิ้ว
จิ้วยิงจิ้วมันเร็วจิ้วยิงมัน
จิ้วอยู่จิ้วอยู่จิ้วรอแป๊บนึงก่อนจิ้ว มาแล้วจิ้วจิ้วมาแล้วจิ้ว จิ้วเข้าไปยิงกับมันแล้วจิ้ว
เฮียพี่ปื้มทำอะไรได้ไม่ได้ด้วยว่ะ
เหี้ยเอ้ย อย่างเหี้ยเลย
สีแดงยอมแพ้แล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยมอม
นายจิ้ว ดอท คอม
จิ้ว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 
จิ้วมาแล้วจิ้ว จิ้วกำลังรีบไปนะรอนายจิ้วก่อนนะกิฟจิ้ว นายจิ้วกำลังไปอยู่กิฟจิ้ว
มันสร้างตัวจิ้วไม่ได้แล้วมันสร้างตัวจิ้วไม่ได้แล้ว
เข้าใจแล้วจิ้วมันสร้างจิ้วไม่ไม่ได้ก็ดีแล้วจิ้วอ๋อเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มาไอ้นี่มาหมากูอยู่ไหนวะ
มันสร้างตัวจิ้วไม่ได้แล้วกูมั่นใจ ทั้งสองฐานมันสร้างตัวจิ้วได้เราชนะแล้วเราแค่สร้างตัวจิ้วอย่างเดียว
ใช่เหรอวะ
เออผมผมทำลายฐานบินกับฐานบ้านไปหมดแล้ว
ไร้กาด
เหี้ยแม่งแม่งยิงบ้านผมแล้วลุง แม่งยิงบ้านผมแตกเลยครับ
ไปแล้วไปแล้วตัวจิ้วพี่กลับกลับกลับตัวจิ้วกำลังกลับบ้านอยู่จิ้วกำลังกลับ
ไอ้เหี้ยน้ำคานสัตว์น้ำคานสัตว์สัตว์แล้วลุงพี่ โอ้ยกูไม่กูไม่คุมละไอ้เปรตพี่จิ้ว พี่มัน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 ระวังมันเอาไอ้นี่มามามาบ้านพี่นะผมไม่ได้สร้างกันเอาไว้แล้วตะกี้
มันเอาตัวจิ้วมันเอาตัวจิ้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมาจิ้วมันมาจิ้วมันมา
จิ้วมาจิ้วมา
จิ้วมามันจิ้วมาจิ้วมา
จิ้วจิ้วจิ้วสู้จิ้ว
จิ้วจิ้วไปกำลังไปจิ้วจิ้วอยู่พี่ นึงพี่
เดี๋ยวรู้เลยจิ้วใครโหดกว่าจิ้วใคร
จิ้ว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 
จิ้ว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 พี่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 จิ้วจิ้วจิ้วพี่มาจิ้ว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 หน่อย
หมดแล้วหมดแล้วหมดมาแต่หมดแล้วมันไม่มีจิ้วแล้ว
ไปพี่ไปไปเราเรา
ไปไปเราไปเราลงพลังเลยลงพลังเลย จิ้วแมน
จิ้วจิ้ว
รวมพลังจิ้วจิ้วเหรอ
เราจิ้วจิ้วเราเราจิ้วจิ้ว
เราเราจิ้วจิ้วพี่ แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงเอ่อ กูเสียอะไรบ้างเนี่ยไปดิไปดิพวกเราพวกเราจิ้วจิ้ว
เมื่อกูมาบุกกันแล้วเนี่ย
อ๋อใช่เหรอพี่ ผมจิ้วช้าสมองผมจิ้วจิ้วอยู่พี่จิ้ว แล้วพี่จิ้ว ไอ้เปรตโอ้ Fortress ว่ะ กูเคยพยายามแล้ว Fortress อะเกือบเหมือนจะสู้ได้นะไอ้เหี้ยพอเจอไปเท่านี้กูสู้ได้ก็กูสู้ได้กูตบมือให้เลยอะ
เฮ้ยหรือว่าตรงนี้ตรงนี้มันมีอะไรบังวะวะ อ้าบังทำไมวะ
โอ้โหมึงดูดิไอ้เหี้ยมันลิตะลือมันลิตะลือ
<laughs> รู้ตะเลือ
มันลิตะลือลุงลินอะ ที่มันสู้ไม่ได้อะมึงเจอมันลิตะลือยุงบินไปมึงไม่มีทางสู้ได้แน่นอน เฮ้ยมันมันสวนมาแล้วพี่มันสวนมาแล้ว
มันจะสวนด้วยอะไร เฮ้ยมันสวนด้วยพลังนี่เหรอ
สวนแล้วรถถังพี่มันสวนรถถัง
เหี้ยแต่มันจะเดินผ่านมนุษย์จิ้วกูไปไม่ได้หรอกกูบอกเลย
เด็กเหี้ยเอ้ย
กูบอกเลยมนุษย์จิ้วกูรออยู่ดักปากซอยพหลโยธินสามสองอ่ะกูบอกเลย
อ่า ยอดไปเลย
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งเหี้ยมีแต่จิ้ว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 กู
เฮ้ยมัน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 ทะลุมันทะลุมันทะลุ
กูไม่เห็น ความแข็งแกร่งใดๆในการมีจิ้ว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 เลยสัตว์ ไม่เป็นกระจิ้วจิ้วจิ้วเนี่ย
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแบบอื่นเนี่ยมาทำแบบนี้ไม่ได้ไงแบบนี้
ใช่
จะใช่
มันดีหน่อย
แบบอื่นมันแบบอื่นมันไม่รวยไง
อะสิ
คือแบบนี้มันรวยมันเลยสแปมแบบ คือฝั่ง
โคตรสัตว์เลย
ดูมันบินอยู่บนอากาศดิไอ้แบร
ไอ้เหี้ยจิ้วจิ้วสามสีนะ
แม่งแบบโอ้โห
เหมือนใครกดไอ้จิ้วได้เร็วกว่าคนนั้นก็ชนะ
ถ้าเกิด
มีมีน้ำเขียวบูฮาวายกับน้ำส้มเหรอไอ้บินกันอยู่จิ้วจิ้ว
ด่านนี้แม่งเกรียน
พี่บอกแล้วมันต้องมันต้องเล่นฝั่งสหรัฐเลยอะฝั่งโซเวียตสู้ไม่ได้เลยอะเพราะว่ามันทำได้แค่ใช้รถถัง
เออโซเวียตสู้ไม่ได้ ใช่
กูกูกูบุกไปทำลายไอ้ฐานสร้างจิ้วก่อนเลยไอ้เหี้ยมันสร้างจิ้วไม่ได้เท่ากับแพ้
คือคือเอาเอาสแปมของโซเวียตเข้าไปก็ไม่ได้เพราะว่ามิเรตแม่งคือแบบว่าตัวแพ้เลยอะรถถังของอะไรคือแบบมิเรตแบบยิงยับเลยโอ้ my god